อ่าแม่จอยหวัดดีค่ะ
ค่ะหวัดดีหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ดีครับเป็นใจครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
คลิปแรกมาสัมภาษณ์แม่จอย ให้สิบเอ็ดหางเดียว
ให้สิบเอ็ด
จะมีแตะคนว่าไปตามแม่จ้อยอีกแน่นะคะ
อืม
เพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่จ้อยถือมาสองงวดจอนงวดที่ผ่านมานี่ได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าต้องงวดแม่จ้อยให้นนทิยาไปเป็น หนึ่งหนึ่งหางเดียวนะคะเอฟซีก็เลยคอมเมนต์มาอยากให้มาตามอีกก็เลยมานะคะ
หนึ่งหนึ่ง
มารบกวนแม่จ้อยอีกแล้ว
ว่าเป็นหยัง
โอ้เพิ่นตัดหญ้านะคะเพิ่นตัดหญ้าเพิ่นเว้า
โอ้แห้งแห้ง
ตัดหญ้าวานเพิ่นทะเลาะกัน
แฮ่ ว่ามันเพิ่นเถียงกันว่าสิหอบกล้องแล่นทันบ่ล่ะลุง
งัด
อันอันนี้ต้องหูหูดีๆได้สองคนอันบอกกัน
เออ
บ่โอ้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 เพิ่นเว้า
สองคนบ่แห้งนะ
เป็นเป็นเรื่องธรรมชาติ
เพิ่นหูบ่ดี
โอ้ดี
ครับ
ต่างคนต่างหูตึงเว้ากันเลยเว้าแฮงผู้บ่เข้าใจนึกว่าเพิ่นผิดกัน
เออ เป็นจังซั่น อืมเป็น
สิได้หอบกล้องแล่น
ว่า เพิ่นว่าจังซั่นคันเพิ่นได้ยินเพิ่นเสียใจที่เฮาต้องบอกว่าคลื่นรับสัญญาณบ่
เออขึ้น
เสถียรปานใด
ขึ้น
จักแล้วนนทิยาเป็นคนตรงเนาะเว้าตรงๆโลดแล้ว
คลื่นรับสัญญาณบ่ค่อยเสถียรปานใดเลยเว้ากันแฮง
สัญญาณบ่ค่อยดี
อืม เป็นจังไดใกล้มือมาเป็นใจดีใจงามเป็นตาได้เฮทั้งบนทั้งล่างบ่งวดนี่
สิบ่เป็นตาได้เฮอยู่บ่คือฝันว่าได้เก็บหอยเต็มถุงคือมันสิเป็นเจ็ดหาซะเจ็ดเก็บหอย
อ๋อ อื
ฝันว่าได้เก็บหอยได้บักหลายเลยเต็มถุงอัดยัดพู้นแหล้ว
ม บ่ค่ะ
เสียงเรียกว่าอะไร
ก็เลขสิบเอ็ดล่ะพ่อใหญ่
อ๋อสิบเอ็ดเต็มมือพุ่นแล้วเนาะ
แม่นสิบเอ็ด อันเราแต่ว่าคือมันสิเป็นอันเทิงได้มือมือนึงก็ฝันว่าได้เก็บบักหอยแม่นบ่ได้บักถุงบักใหญ่แล้วก็เอาปันให้เด็กน้อยย่านเด็กน้อยมาญาติน่ะแบ่งให้เด็กน้อยผู้นั้นผู้นี้
ค่ะ
เก็บให้เด็กน้อยก็บักหลายแล้วบัดนี้เจ้าของนี่ย่านย่านของเจ้าของย่านเขามาเอาเสี่ยง เสี่ยงไว้พายถุงยามเจ้าของนั่นล่ะไว้ บัดนี้ได้สองมือสองมือมาก็มาฝันเก็บเห็ดได้บัดนี้
อืม
เห็ดเห็ดตะพออยู่น้ำขางโล่งไหม ก็ยังไปเก็บในปราสาทนี่ไหมเป็นขางโล่งศพไหม
เอา
แต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นหลุมศพน่ะแต่ว่ามันแห้งเป็นโล่งแล้วแห้งมีขี้ดินเกาะน้ำโล่งศพแม่นเลยไปเก็บเอาน้ำขาง
จ้า ได้หลายบ่แม่จ้อย
ได้หลายเห็ดพอเห็ดตะพอมีแต่ดอกขาวๆเก็บเต็มกำมือเลย
ก็บ่ย้านอิหยังเลยเก็บหน้าตาเฉยเลย
บ่ แต่ก็คิดอยู่ว่าเอ้ากูมาเอาจังใดกูสิมาเอาในขางโล่งมันบ่เป็นแต่ขี้เดียดติแต่ว่าก็ก็ยังเก็บเอาน่ะ
อืม
คิดอยู่ห้องเก็บเอา
เออคิดอยู่แห่งเก็บเอาในความฝันน่ะ
เพราะว่าจากใดเนาะ
เออบ่รู้ว่ามันเป็นจังไดแห่งคันปกติบางเที่ยนี่มันก็สิแบบว่าเฮาขยะแขยงนี่เนาะในโลงศพนี่แม่นบ่
จ้าแม่นค่ะ
แม่นมันอยู่ใกล้มันจังซั่น
แต่ว่า เออแต่ว่าฝันนั่นมีแต่เก็บเอาเก็บเอาน่ะ
อืม
แต่ว่ามันสิเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดเห็ดก็เป็นหาอยู่แล้วบ่หอยก็เป็นหาอยู่แล้วบ่
อืมแม่นเฮ็ด ค่ะ
เฮาเก็บเอานี่เก็บเอาเก็บเอานี่
เจ็บก็เป็นเจ็ดติ
แม่นเก็บนี่ก็คือเจ็ดเด้
เจ็ดหาเนาะ
อืม
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่กับสิบเอ็ดนี่ล่ะคือมันมันสิเข้าสิบเอ็ดแล้วก็ยังว่า
อ
<laughs>
หรือ
ืม
นี่ล่ะมองเออคือมันเลขมันเข้าแล้วแต่ว่า
แม่นเลขมันเข้าแล้วติ
คันสุเทียกัน
จะค่อยได้ไปเอานั่นน่ะนี่
คันมันเข่านี่ก็สิฝันเห็นเข่าแต่ว่างวดนี้เปิดฝันมีแต่แนวใด
อืม
มีแต่เก็บเอาน่ะ
ตีเจ็ดห้า
เจ็ดหานำ
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
แมนเจ็ดหาหาเจ็ดตัวกลับเมื่อสิกลับสิบเอ็ดนำก็กลับแล้วแต่
อืม
แม่จอยพากลับจังไดหนูก็กลับใส่
จักแล้ว
มันเล่นมุกได้บัดนี้พี่น้อง
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ
สิบเอ็ดก็สิกลับยังล่ะเฮ้
อืมเฮ้ยกลับเจ็ดเจ็ดนั่นแหล้วสิบเอ็ด
กลับเจ็ดเจ็ดเด้เท่านั้นตัว
กลับ ไปซื้อใหม่ <laughs> ลุงเฮงว่าคันกลับได้กลับไปซื้อ
กลับไปซื้อไหม
กลับไป
ใหม่นะ
กลับไปซื้อไหมเด้
ซื้อใหม่นะ
เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลมันซื้อง่ายนะคะสิบเอ็ดนะคะ
อืม อะไรฝันกันได้เท่านี้ล่ะ ฝันว่าได้เก็บเห็ดกับ
หัวฝันอันตะพัดอันให้แนวทางไปได้ไหมจ้อยหัวก็ฝันเที่ยเดียวแม่นบ่
แม่น
หรือจังได
ฝันนี่ล่ะฝันสองรอบเลยล่ะคือฝันได้เก็บบักหอย
อืม
แล้วก็ได้อีกสองมือมากก็มาฝันว่าได้เก็บเห็ด
โอ
อืม้ฝันก็เลยขึ้นเป็น
เออฝันคนละคืน
เกี่ยวกับเกี่ยวกับหอย
บ่แม่นฝันคืนเดียวกันเด้ฝันสองคืนนี่คือฝันสองเทีย
ที่ เดี๋ยวว่าเข้าใจว่าฝันขึ้นเดียว
บ่แม่นฝันคืนเดียวกันฝันคนละคืน
คนละคืน
คืนแรกหันฝันว่าได้เก็บบักหอย เก็บบักหอยได้บักหลายเลยล่ะบัดนี้ก็เอาแบ่งให้เด็กน้อยเห็นเด็กน้อยมันมาหลายคนน่ะก็เลยว่าเอาให้เขาย่านเขามาหยาด ย่านเขามาเอาน้ำเจ้าของก็เลยเก็บให้เด็กน้อยเพิ่นเป็นคือยังบักหอยเลื่อยต้มสุกนี่หอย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 เดือยหอยเดือยเนาะเขาเอิ้นหอยเลื่อยงอยหยัง
จ้า จ้า
นั่นล่ะ หอยโขกหอยปลาเฮานั่น
อืม
เก็บให้เด็กน้อยว่าต้มหัวสุกปุลูปิลีให้เด็กน้อย
หอยทาก
ฝันสองขึ้นนี่ก็เป็นเลขตัวเก่านี่เนาะ
ก็สิเป็นตัวเก่าตัว
ตัวเก่าตัวตัวเจ็ดห้าเจ็ดนี่นะ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเดี๋ยวเพราะว่าเลขเพราะว่าฝันมันคล้ายๆกันไหม
มันก็อันเดียวกันทุกที
อันเดียวกัน
อันก็หอย
เออฝันว่าเก็บหอยกับเก็บเห็ดเนาะ
หอยก็หา
เออ
แต่ว่ามันมีเลขตัวหนึ่งเขามาแทรกอยู่ดีแม่จอย
เก็บเฮ็ดก็หา
ตัวใดล่ะ
เลขหนึ่งไหมมันจะว่าเป็นหนึ่งเจ็ดห้าบ่ฮะ
จ้าก็ยังว่าเฮ้ยมันสิเป็นหนึ่งเจ็ดห้ากับบ่จักแล้วอันนี้ก็ได้
เพราะว่ามีเลขหนึ่งอยู่
เก็บให้เด็กน้อย
มันมีเด็กน้อยน้ำเนาะอาจจะเป็นได้เด้อ
มีเลข มีเลขหน่อยเนาะ เออ
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายครับ
คัน
เออเด็กน้อยจักทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายน่ะเด็กมีแต่เด็กน้อย
อ๋อมีเด็กน้อยนะ
แต่ว่าเด็กน้อยก็ใหญ่เติบไปได้บ่แม่นเด็กน้อยๆเด้
อืม
เด็กน้อยๆซ้ำ
คันคันตีเป็นเลขสามตัวเป็นหนึ่งเจ็ดห้าบ่ค่ะ
ถึงเจ็ดห้าเนาะ
เป็นหนึ่งเจ็ดห้าก็ได้เนาะแม่น
เพราะว่ามันมีเลขเลขหนึ่งอยู่นำนะ
มันมีหนึ่งมันมีเด็กน้อยเนาะ
อืม
อืม
เก็บบักหอย
อืม
ได้หลายคักมือแรกกันฝัน
สิถามแม่จ้อยระหว่างเลขหนึ่งหนึ่งกับเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดแม่จ้อยมักตัวใดหลายที่สุด
มักมักเจ็ดหานี่แล้ว
เอ๊ะ
มักเจ็ดหามักหาเจ็ดนี่แล้ว
มัก
อืมมักตัวนี้หลายเนาะ
อืมตัวนี้ล่ะ
เน้นเน้นเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เพราะว่าพันสองขึ้นเป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่น อืม เพราะว่าเก็บเห็ดกระทั่งเก็บบักหอยแม่ก็สิว่าก็สิมักตัวนี้นะ
ตัวเน้น
เพราะว่าเคยฝันลักษณะนี้นี่คันว่าเก็บเห็ดนี่มันสิเป็นนี่แหละเลขเจ็ดหานี่
อืม
อืมฝันว่าเก็บเห็ดยามใดเลขออกเจ็ดห้าเอาว่าเป็นตาได้ม่วนแท้พี่น้อง
แม่น
นะคะ ต่องวดนนทิยามาสัมผัสแม่จ้อยได้สิบเอ็ดหางเดียวนะคะ พอโค้งสุดท้ายมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันได้เก็บตะเห็ดนะคะ เพิ่นเลยว่ามั่นใจเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดไปเก็บกับเด็กน้อยเพิ่นว่าอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดห้านะคะโตเน้นจริงๆคือเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะเลขสามโตกับบ่เน้นปานใดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะแม่จ้อย
แม่นมีแต่นี่ล่ะ
เพิ่นว่าบ่มีหลายโตเด้อค่ะ แต่ว่าตามที่ที่ฝันว่าได้นะจะได้เนาะ
ยังว่า คันว่าเก็บได้ก็แต่เก่ามันได้นะ
ได้หลายมันบ่ค่ะเฮ็ด
อืม
ได้ เฮ็ดนี่ก็ได้บ่ได้เท่อบักหอยน่ะว่าพื้นขันฟันเออฟันขึ้นที่แรกก็ได้หอยได้หลายอีหลี
อืม หอยก็ได้หลาย
ห้าเจ็ดนี่ชัดเนาะ
ห้าเจ็ดนี่มักแท้ล่ะ
ห้าหก
บ่หาเจ็ดนั่นล่ะเพราะว่าเจ็ด
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ้าของนี่ก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วเนาะ
เป็นสามตัวก็หนึ่งเจ็ดห้า
ก็ก็บ่แน่นี่
มันเจ็ดหาเลย
หนึ่งเจ็ดห้า ก็บ่แน่เลขงวดว่าหันออกหกหางวดนี้ออก
ห้าหกห้าเจ็ดห้า
ห้าหกออกแล้วออกห้าเจ็ดก็บ่แปลกเด้อเนาะเลขมันมักจะออกใกล้ๆกันแม่นบ่
บ่ แมนมันออกใกล้ๆกัน
แม่น เลขสิออกบ่ไกลกันเด้อพี่น้อง
อืมออกใกล้ๆกัน
เอามื้อมื้อนี้
เลขเจ็ดนี่อยู่โดนที่ติดหลายงวดอยู่
มื้อนี้เป็นหยังคือได้นั่งพับเพียบเว้าดีลูกหลานไปไสเบิด
แมน ลูกหลานไปโรงเรียน
โอ้ยสมาดีแท้บ่มีผู้ใดกวน
จักหน่อยก็มาเออ ไปเฮ็ดข้าวแนวอยากแนวกินให้ผู้เฒ่าแล้วคนป่วยติดเตียง
ค่ะ
แล้วก็มานั่งท่าหลานบัดนี้
ปกติแม่จ้อยบ่ได้นั่ง
อืม
บ่แล้ว
ดีปานนี้เด้อพี่น้องหลานเพิ่นสิมาญาดขากล้องญาดไม้ญาดอันนี้นะคะ
อืม <laughs> พอดีหลานบ่อยู่
เพิ่นก็เลยได้นั่งพับเพียบเว้าแบบนั่งกวักเลยนะคะ นะคะก็ขอบคุณ
<laughs> เออกวัก
สว่างสว่าง
แม่จ้อยละลาย
กวัก
คักเนาะ
นะคะ
อืม
มันนี้เนาะ
ที่เอาความฝันมาแบ่งปันนะคะแนวทางของแม่จ้อยโค้งสุดท้ายตามให้แล้วนะคะ
กวักให้ เอฟซีได้หลายๆเด้ อได้มันๆสุผู้สุคน อืม
คลิปแรกหนึ่งหนึ่งหางเดียวคลิปโค้งสุดท้ายหนึ่งเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเป็นตัวเน้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม
เลขหางเดียวก็นี่เนาะ
เลขหางเดียวน่ะ
เลขว่าหลายเด้
เลขหางเดียวคันที่เอา สามตัวก็เอาหนึ่งมาใส่
อืม หนึ่งหันตัวเห็นเด็กหน่อยเนาะ
ครับ
มันก็เลขหนึ่งตัวแล้วเด็ก
คันคันฝันว่าเจ็บเฮ็ดยามใดมันออกเจ็ดห้าห้าเจ็ดแมันบ่เพิ่นก็บ่เว้าหลายตัวแล้ว
แมนอืม
กันลัทธิแม่จ้อยเพียงสั้นเนาะครับ
ฟัน แมนถ้าฟันว่าได้เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บหอยสิมันสิเป็นเจ็ดหา
อืม
อืม
คันฟันคันฟันลงเรือสินี่แต่เก่าเนาะมันสิเป็นสองหาจังซี่
ค่ะ อืมแต่ละวิธีคนเฮาบ่คือ
อืม
เออ
กัน
ลัทธิบ่คือกัน
แมนแมน
บางทีฝันคือกันแต่ว่าตีเลขบ่คือกัน
แมนตีบ่คือกัน
อ่าขอบคุณแม่จ้อยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่จ้อยนะคะ
งวดนี้เป็นงวดที่สามบ่
จ้าขอให้โชคดีโชคดีโชคดี
เพิ่นเพิ่นถือมาแล้วสองงวดซ้อน
เอองวดนี้เป็นงวด
งวดที่สามแล้ว
งวดนี้งวดที่สาม
ที่สามนะครับเนาะ
คันถืออีกงวดนี้เพิ่นกับงวดที่สามล่ะ
เป็นงวดที่สาม
อืม
มันคืองวดนี้นะครับ
มาถืออีกในไข่เนาะ
วันที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างนี่ละก็สิ
อืม
อ๋อ
ได้หมนป้ามาขอสัมภาษณ์
งวดที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างนะครับงวด
บูมาเลยแล้ว
งวดนี้ก็ได้คือเก่าละ
นี้ก็ อาจจะมาบนมาล่างก็ได้หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดห้า
เนาะสาธุ ให้มาให้เอฟซี
วันนี้ก็มีซัมนี่นะคะ
ได้เบิดสุผู้สุคนเด้อขอให้มันมันสุคน
ครับสาธุ
มันว่าขอให้มันมันเฮง
สาธุ
โชคๆ
เฮงปัง
สาธุ
มันๆนะครับเด้
ปังนะค
ขอให้ปังปังคือ
อ
โค้ง
ะ
ว่า
สุดท้ายเนาะของนี้เนาะ
รวยๆปังๆไปด้วยกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้งสุดท้าย
ครับครับขอบคุณหลายๆได้อแม่ จอยเอ้ยแม่ทุลี่
จ้า